ของเกลเองสี่อาการก็คือโรคโลหิตจางนิ่วทอนซิลเรื่องของเข่ามีซีสต์เราก็จะคุกเข่าลำบากแล้วเรื่องตาตาของเกลอ่ะจะบวม สวัสดีค่ะชื่อเกลนะคะอยากจะมาเป็นคำพยานนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการอดอาหารแล้วก็อธิษฐานนะคะเกลก็ได้เข้ากลุ่มอดอาหารนะคะแล้วได้อดอาหารแบบบริสุทธิ์เจ็ดวันแล้วพระเจ้าก็ทำการอัศจรรย์นะคะในการที่รักษาอาการของเกลเองสี่อาการก็คืออย่างแรกเลยเกลจะมีอาการอ่อนเพลียโรคโลหิตจางนะคะก็คือตั้งแต่อดมาเจ็ดวันคือเกลมีพละกำลังมากกว่าคนกินอาหารเยอะๆกินบุฟเฟ่หรือกินแบบท้องจะแตกอย่างเงี้ยค่ะก็คือแบบพระเจ้าให้เรี่ยวแรงกำลังมากมากจริงๆไม่มีอ่อนเพลียทำอะไรก็ยังมีกำลังเข้มแข็งอย่างมากเลยค่ะแล้วก็อย่างที่สองก็คือนิ่วทอนซิลนะคะก็คือว่าเกลจะแบบนอนอ้าปากจะนอนไม่สนิทแล้วก็ลมจะเข้าปากตื่นมาก็คือคอแห้งมากแล้วก็ปากก็คือจะแบบแห้งแห้งแบบแห้งมากๆเลยค่ะแต่พอตั้งแต่วันแรกนอนหลับสบายก็คือไม่เจ็บคอไม่มีอาการอะไรเลยสังเกตตัวเองเรื่อยๆอ้าวทอนซิลมันยุบจากที่แบบทอนซิลมันใหญ่คือมันโตมาประมาณปีกว่าอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่พระเจ้าทำในช่วงระหว่างอดอาหารอธิษฐานนะคะแล้วก็อย่างที่สามก็คือว่าเรื่องของเข่ามีอาการเข่าข้างหนึ่งคือข้างซ้ายมันจะคุกเข่าไม่ได้สนิทเพราะว่ามันเหมือนมันจะมีซีสต์แล้วก็จะคุกเข่าลำบากแล้วมันก็จะเจ็บจี๊ดแต่พออดอาหารอธิษฐานก็คือเราสามารถคุกเข่าได้ทั้งสองข้างอย่างอัศจรรย์นะคะอย่างที่สี่ก็คือเรื่องตาตาของเกลอะจะบวมแล้วก็จะบวมมาสักประมาณน่าจะ หกถึงเจ็ด เดือนแล้วค่ะแล้วก็จะมีอาการที่ตื่นมาแล้วมันจะเจ็บตาปวดตาทุกเช้าช่วงระหว่างกลางวันมันก็จะมีอาการปวดตาก็ไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรแต่ไม่ได้ไปหาหมออธิษฐานพอมาอดอาหารและอธิษฐานก็คือพระเจ้ารักษาตั้งแต่วันแรกเหมือนกันแต่เพิ่งมาสังเกตตอนประมาณสักวันที่สามมาส่องกระจกดีๆว่าทำไมตาเราแบบเล็กลงตรงเปลือกตามันเล็กลงแล้วก็ออกไปข้างนอกแล้วตื่นมามันไม่มีอาการแบบหลังจากอดอาหารหลังเจ็ดวันก็ยังไม่มีอาการใดๆก็คือพระเจ้า complete รักษาอาการทั้งสี่อาการนี้จริงๆนะคะอยากขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าที่พระเจ้าทำการอัศจรรย์ผ่านการอดอาหารและอธิษฐานนะคะก็ขอบคุณค่ะ